เฮ้ยอุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เอ้า ไอ้เหี้ย
โดนกัดไข่ ถูก มันไม่เห็นมึงจะไปยืนจ้องมันทำเหี้ยอะไรหรอไปดิ อีซีชิบหาย
โอเค โอ้ไอประตูนี้ที่กูเปิดไม่ได้นี่หว่า
เนี่ย
เฮ้ยกูว่าทางรอด มันล็อกอยู่โอ้ยสัตว์นรก
ฮะเหี้ยดาบช็อกโกมินกู
What อ๋อ
มันลอดเข้าไปได้ควายเอ้ย
อู้
อิว หยิบมาอีทัน ง่ายอย่างนี้เลย
Mother Miranda, if it's for you, I'd do anything.
เอาชิบหายละ
จะไม่ยืนจ้องหน้ามันทำไมล่ะอีธาน
I'll just be taking this.
ไอ้เหี้ยอีธาน
เกตมีคนร่างกาย เกตใจ เชี่ยเจ้าหัวขโมยย่องเบาสกปรก
ใครสกปรกกว่ากูถามแค่นี้
How do I get out of here?
ไม่รู้
พวกมึงจะห่วงของแถวนี้ ไม่ตีกันเองว่ะ
มันตีไงหรือมันตี โอเคโอเคกูว่าไม่ใช่ละกูว่าไม่ใช่
เฮ้ยมันคือแป้ง
เฮ้ยแป้ง
เด็กมันโชว์
อู้
หรือเปล่าก็ไม่ได้ให้ดูแล้วแหละอู้
อู้
run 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 he's behind you run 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 he's behind you run
ขึ้นมาได้แล้วขึ้นมาได้แล้วขึ้นมาได้แล้วเชื่อกู กูว่าในน้ำมันต้องมีอะไรแน่ๆบอกเลยให้กูเดาไอ้เคี้ยนั้นละหนึ่งตัว
ว้า
นั่นไงกูว่าละ
What was that?
พ่อมึงมั้ง
Welcome
What the hell?
What the hell
Research post or something?
เฮ้ย
เฮ้ย
What the fuck are they doing here?
อิว
ล่างอุ้ยอะไรอะไร คริสเหรอ ไม่ใช่ยัดเข้โคตรเท่ไอสัตว์กระตุกด้วย CQC ยัดเข้
Fuck down!
Ethan! I gotta say, I'm surprised you made it this far.
ไอ้เหี้ยเช้าอยู่ใส่ ในไม่ใช่ทำไมวะ
รู้ป่ะถ้าคริสแม่งยิง อีธานตอนเนี้ยจบเลยเว้ย
What kind of readings? What about the sample analysis?
It's definitely related to the mold.
โม
เชื้อราจากภาค คนแดก
You stay out of our business, Ethan.
What business?
God, watch out!
ไอ้เหี้ยถ้าคิดโดนแดกคือจบเลยนะเว้ยเพราะไอ้ต่อยหินในตำนานของกู ตกน้ำ ฮ่า กูไม่ชอบ แล้วมีตัวเหี้ยอย่างนี้อยู่ด้วยกูไม่ชอบ ขึ้น ไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยนี่กลายร่างเหรอ วะ
Stay back! You're pathetic.
เอากลายร่างแล้วไอ้เหี้ยเทนตาเคิล
แม่งกลายเป็นปลาไง
แล้วมึงตัวอย่างนี้ได้เหรอวะ
ใช่แล้วมึงก็ต้องสู้กับมัน
กูว่าหนี
หรือไม่ก็หนี
เย้เก้
ทั้งเกมมาไม่เคยกระโดดได้เฮียเข้า cutscene กระโดดได้
What am I supposed to do?
กูก็ไม่รู้
เสียงอะไรแค่
He said the exit's underwater.
ให้กู เดานะ
If I can drain the water. <sighs> Shit, there's no power.
ตลอดไอสัตว์ เอ้า
อะ
เดี๋ยวเล่นเกมเป็นไงวะเนี่ย
มันก็เล่นได้แหละแต่ของกูตอนเล่นกูเปลี่ยนเป็น off นะแทนเพราะว่า
โอ้
Seriously?
<laughs> ถามจริงเฮียกูอาร์คเรียว
แต่มึงไม่น่าจะมีทางเลือกกลับไปเอา mod ได้แล้วมั้งรู้สึก
I'm not looking to be fish food.
เอาได้อยู่
Damn.
What the
Ugh, it stinks.
เหี้ยอีธานยังไม่กล้าจับ อ๋อ นี่มัน
การคัดเอาสีฟ้านั้นได้
วะ
โดนเด็ก
เมื่อกี้เห็นปะ
ใช่มึงโดนเด็ก
เออ
มัน
สนุกว่ะนี้ ว่าเยี่ยมแม่มึง What the
Caught myself a big one.
โหเอี้ยยังพกติดตัวมาอีกเหรอเนี่ย
อะไรวะ
Ah, yes, yes.
ไอ้เหี้ยเกาตูดด้วย เตรียมตัวแห้งเลยมึง
เจี๊ย
What the
ไม่น่าจะไปตายแล้วล่ะ
และนี่ ว้าว
ไม่ตายแล้วล่ะ
ไอ้เหี้ย what this Watch this ไอ้เหี้ยแม่งมึงเป็นเจ็ตเหรอไอ้สัตว์ Watch this Boomer โอเค Boomer
เดี๋ยวคนนี้เขาเพน
ไม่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  ไม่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 
กุญแจดอกไม้
Is that?
กลายเป็นกุญแจห้าแฉก
What
ไอเซนเบิร์กมา
อ้าวฮาเซนเบิร์ก
Who's that?
พ่อมั้ง
กูคือดันเต้มาจากเดวิลเบครอย
On my way, aren't you? Self-centered prick.
เยอะชิบหาย
ไอ้เหี้ยอยู่จนเย็นอะตั้งแต่ตี 4จนถึง4 โมงเย็นอะ
ชัวร์แล้ว หรือเปล่า
เฮ้ยวัยรุ่นทำไรอะ
นั่ง
วู้ เย็ดแค่
ต้องยิงแล้วล่ะ
โบ วีดิ้นเลยดิ้นเลยอ่ะ ดิ้นเลยดิ้นเลย
สองนัดต่อย
เอ้า
หลับยาว
what ตายง่ายจังวะ เย็ดแค่โอ้โห
damage 1,700
damage 1,700
ก็ภาค8ก็ภาคก็ปกติภาค7ภาค8ฆ่าศัตรูใน
This way dad ทางนี้ครับพ่อ
กุญแจไอ้เหี้ยกุญแจของไอเซนเบิร์กนี่มันใช้ได้ทุกที่ดิ
เฮ้ย
เหี้ย
M79 นั่นน่ะ
Just excuse me a moment.
เดี๋ยวนะ
ทำอาหารกันเถอะ What เป็นไป
เดิน เดินมามอง
ตกใจหมดเลยเหี้ย
เดินมามองหน้าหาโพง
ตัวอะไรอ่ะ
โอเค
ทางก็ถือไปเยอะเหลือเกินนะมึงเนี่ย
อ่า มันได้ของขายได้แล้วนี่ไปสิเหี้ยรออะไรล่ะ
เฮ้ย
ของไหม
มีของให้เสียตังค์วะ สักของ
เค ฟาร์มาสเคฟาร์มาสที่ซูมเหมือนดากุนอฟ
โอเคตี 4แล้วกูว่ากูต้องไปนอนละ